โอเคฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us เหมือนเดิมนะครับ อี พี ที่สามแล้วนะฮะ วันนี้ไม่ได้มากับเพื่อนครับ มากับแฟนกันสองคน นะฮะ โอเค แฟนผมตัวสีเทานะครับ เราไปเริ่มทำภารกิจกันเลยดีกว่า โอ้ ผมตั้งวิ่งไปวิ่งไวไปแล้วเนี่ย เอ๊ะใช่ไหม เออเอาห้องแอดมินเอาแล้วกัน ห้องแอดมินมีที่รูดบัตร นี่ครับ step การรูดบัตรของผมทำงี้ นี่ เอา เออ ผมทำภารกิจทีไรแม่งจะต้องมีคนกดทุกที มันจะกดทำไมวะ ฮะ ไอ้เวร ว่าเร็ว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 ใครเป็นใครเป็นอยากจะรู้เหลือเกินว่าใครเป็นฮะเออผมอยากจะบอกนะครับว่าผมว่าผมจะกลับมาเล่น อาร์ วี ฮะ ซึ่งรหัสเก่าผมโดนแบน อยากให้คุณผู้ชมช่วยตั้งชื่อช่วยคิดชื่อหน่อยฮะเอาเป็นชื่อแบบแนวไหนก็ได้ แนวน่ารักแนวเกรียนแนวฟุ้งฟิ้งแนวอะไรก็ได้ ตั้งมาเลย เดี๋ยวผมอาจจะเอาไปตั้งตามนะครับ ถ้าชื่อไหนโดนใจผมผมก็จะไปตั้งตามมาแหละนะ หรือถ้าไม่มีคอมเมนต์เลยผมก็ต้องคงแบบ คงต้องคิดเองฮะ คงต้องคิดเองตั้งเองอะไรอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะตั้งชื่ออะไรดี ผมรหัสเก่าผมโดนแบนอะรหัสที่ผมเคยเล่นไปอะ มันโดนแบนแล้ว เอ้ยไม่ใช่โดนแบนดิ คือ Facebook ผมโดนแฮ็ก เอ้า เอ้าชนะเหรอ เออทำไมวะ คือ Facebook ผมโดนแฮ็กแล้วทีนี้ รหัส อาร์ วี อ่ะผมสมัครผมล็อกอินด้วยเฟซนั้นไง ก็เลยหายไปเลยนะครับ มันก็เลยหายไปเลย โอเค ถ้าเกิดใครคิดชื่อได้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปตั้ง ชื่อไหนโดนใจ เดี๋ยวผมเอาไปตั้งนะฮะ นั่นแหละ เมื่อวานไม่ลงคลิปมาเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ว่าง ผมไป ผมอ่ายังไงผมไปเที่ยว ไม่ได้เที่ยวหรอกไปจ่ายค่าเทอมเรื่องเรียนด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็เลยเอาเอาคลิปนี้ไปดูแทน โอเค ห้าคนแล้วอีกสามคนเร็วๆรีบๆเข้ามาเลยเร็วอยากเล่นแล้ว คือตอนนี้ฮะโรงเรียนปิดกันใช่ไหมล่ะเลื่อนเปิดกันเป็นวันที่หนึ่งมิถุนากันใช่ไหมผมก็เลื่อน ผมก็โดนเลื่อนเป็นมิถุนา นะครับยังไม่ได้อะไรเลย นะบอกสตาร์ทเหรอสตาร์ทเลยเหรอโอเค ได้ได้ได้สตาร์ทเลย แล้วมาเจ็ดคนแล้วไม่ให้เขาเล่นกันเลยหรือไงล่ะไอเวน โอเค เป็น crewmate ตาที่สอง นะครับ ก็ทำภารกิจทำอันนี้ ผมไปอันนี้ดีกว่า ไอ้มันคืออะไรวะอันนี้ อ๋อ โอเค แล้วก็ไปข้างบนตรงนี้ แล้วก็เข้ามานี่ แล้วก็โยกอันนี้ลง เนี่ย ผมทำภารกิจทีไรมันจะต้องมีคนกดทุกทีเลยอะแล้วภารกิจกูจะหมดไหมเพื่อน กูจะเสร็จไหม มี วัด มึงเป็นเหรอ เฮ้ย นาย นายเป็นหรือเปล่านะนาย นาย What นายเป็นหรือเปล่านี่ อ้าวไม่รู้อ่ะเขาเขียนชื่อมาแล้วเขาแล้วตัวตัวเขาบอกว่ามีแสดงว่าเรา ผมเป็น โอเคได้ได้ได้ มี มี มีนี่คือแปลว่าอะไรวะลืมมีพวกเราหรือพวกเขาวะเอาช่างแม่งแล้วกันนะ ผมจำไม่ได้ ก็โหวตสีน้ำเงินไป <laughs> จะดูซิว่าสีน้ำเงินจะเป็นหรือเปล่าผม เนี่ยมีคนบอกให้โหวตสีน้ำเงิน โอเคโหวตสีน้ำเงินก็ได้ นะ ผมจะโหวต เอ้า มึงอยากตายเลยเพื่อน มึงไม่ได้เป็น impostor เลยมึงให้โหวต โอ้ แบบนี้ก็ได้อะอยากตาย เฮ้ย เฮ้ย ตัวสีขาว เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าตัวสีขาวแปลกๆเดี๋ยวใช่ป่ะ หรือผมคิดเองวะ ไม่รู้ ผมทำภารกิจ อันนี้โยกลง โอเคเพื่อน สีเหลืองนายตาย สรุปใครเป็นนะเพื่อน นายจ๋าบอกเรามาสิ ดาร์กเดย์เลย โอ้โห จะรีบ เดี๋ยวผมว่าสีขาวปะวะ เนี่ย สีขาวมันเอาอีกแล้ว มันถามแบบนี้ตลอดเลย น่ะ ไอ้สีเทาก็บอก อะไรวะ สีฟ้าบอกสีเทา สีเทาบอกสีฟ้า มึงเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา เฮ้ย ออกสีขาว โหวตสีขาว โหวตขาว เพราะว่าสีขาวมันแปลกๆอ่ะ มัน ไม่รู้อ่ะ เออ ผมโหวตสีขาว เพราะว่าสีขาวมันแปลกๆ มันอยู่ดีมันก็ถามวูขึ้นมา เออ เหมือนเหมือนร้อนตัวยังไงไม่รู้อะครับ ก็เลย เออ เอาผมลองไปกับมันดูแล้วกัน ดูนี่ผมจะตายไหมอ่ะ มึงฆ่ากูสิเพื่อน ใช่ไหมมึงซาโบใช่ไหม
No.
มึงฆ่ากูสิ ถ้ามึงเป็นอ่ะ ไอเวน แน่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 นั่นไงกูว่าแล้วสีขาวจริงๆด้วยเป็นไงล่ะ เพื่อนมึง โอ้ กูว่าแล้วสีขาวก็สีเทา เพราะว่าตอนนั้นผมก็พูดว่าสีเทาเป็นหรือเปล่า แล้วตอนนี้ก็มาสีขาว จริงๆด้วย สีขาวมันเป็น ทำไมเซนส์กูแรงจัง เออ อะไรแบบนี้นะผม นี่ เรียกหัวเหลืองไหม ตัวเหลือง ตัวน้ำเงินไม่ ตัวตัวสี นี่เขียวหัวเหลืองมาเป็นแท็กซี่เลยยัดเข้ โคตรเฟี้ยวอ่ะเออ เร็ว อีก อีกห้าอีกสามคนเข้ามาไอ้ดาร์กเดย์นี่มาอีกแล้ว อะไรแบบนี้นะฮะอืม นับยิบยิบ ที่รักเขาขออยู่ด้วย ที่รักจ๋าอึบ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  สิ่งล่างไม่ได้ what the fuck นี่ <laughs> เข้าแม่งอย่างนี้เลยเลยกันนี่นี่ ใช่ไหม สิงสิง เออ มันเข้าไม่ได้อะ อึบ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  ก็แปดคนแล้วยิบหายกูไม่ได้ดูอะไรเลยอึบเข้าไปเข้าไปเออเนี่ยมันมันเข้าไม่ได้อ่ะโอ้ช่างแม่งแล้วกันนะฮะ ไหนเออ impostor มา เดี๋ยวกูฆ่าแฟนตัวเองก่อนเลย
Nope.
มาเพื่อน ไหน เธอจะไปไหน ไม่เดินล่ะ เอาล่ะจะฆ่าแฟนตัวเองแน่ผมผมจะเก็บแฟนตัวเองผมไว้ดูเล่นก่อนนะฮะผมจะอยู่ในนี้ก่อน รอแฟนตัวเอง อยู่นี่กลับมานี่ดีกว่า ขึ้นมาโอเคแล้วก็ลงนี่ ไปข้างล่าง มีคนไหมไม่มีขึ้น <laughs> ฮ่าฮ่า impostor สามารถ warp ได้อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครอ่ะ ผมไม่ใช่จะเติมน้ำมันใช่ไหมเพื่อนไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม ไม่รู้กูหนีก่อนอะ เฮ้ จะมีใครเจอศพไหมจะมีใครเจอศพไหมฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันฮะกูฆ่าก่อนเลยแล้วกันฆ่าแม่งกูฆ่าฆ่าแม่งได้เรียบร้อย สรุปผมไม่ได้ฆ่าแฟนตัวเองฮะโอ้เสียใจจังเลยที่รักโอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรถ้าตาหน้าเป็นเอาใหม่ <laughs> impostor โหดไหมล่ะ <laughs> หลงตัวเองก็ได้วะ ผมไม่ได้ฆ่าแฟนผมอะผมผิดหวังมากเลยอะ อืม ไหน หกคนแล้ว อ้าวสีเขียวโอ้ยฝนจะตกอีกแล้ว เฮ้ย อึ๊บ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 เฮ้ยเดี๋ยวหนีดิอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไอ้ แม่งสิงไม่ได้วะ เออเกือบได้ เอ้าแปดคนแล้วไม่ได้ดูคนเลยอะไรวะหวานจริงๆเลยกูเนี่ย <laughs> ผมว่าตอนนี้น่าจะได้เป็น crewmate แหละนะฮะ เพราะว่า impostor เป็นไปแล้วนั่นไง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวทำภารกิจต่อ ถ้าตาหน้าผมได้เป็นอีกผมก็น่าจะได้ฆ่าแฟนผม แต่ นะฮะ ตาหน้าเป็นอีกผมจะฆ่าแฟนผมคนที่สองเลยคอยดู ไม่คนสองก็คนแรกอะเอาแซ่ เกรียนแม่งให้ดูดู กดลงมาเออ เมื่อกี้กูสาไม่ฆ่านะ ทุกผู้ชมครับผมโดนแฟนตัวเองฆ่าฮะแม่งฆ่าผมคนแรกเลยดูสิ สีม่วงสีม่วง report เรียบร้อย
ไอ้สัส
เรียบร้อยฮะ ไม่เนียนไม่เนียนนะที่รักนะไม่เนียนนะเธอ
Nope.
บอกเลย <laughs> บอกเลยว่าไม่เนียนนะฮะไม่เนียน เอ้า what สีขาว what ทำไมสีขาวไปบกสีชมพู เมื่อกี้สีม่วงสิ เอออะไรโหวตมันโหวตมัน สีม่วง โหวตเลย
No.
ฆ่าเลยแฟนตัวเองเนี่ยแฟนแฟนกูเนี่ยเอาเลยเอาเลยโหวตเลย กูเห็นกับตาเพื่อนมึงมึงเร็วๆเถอะแม่งฆ่ากูเนี่ยเพื่อนมึงโหวตสิ เอานะผมจะพาทุกผู้ชมไปฆ่าแฟนตัวเองฮะ นะฮะโหวต มึง กูบอกให้เชื่อสีม่วงไง ไม่เป็นไรนะเธอเธอได้ใจไปก่อนนะตานี้แต่ตาหน้านะถ้าเขาเป็นมึงจะฆ่ามึงก่อนเลยแม่งฆ่ากูคนแรกด้วยนะ ทำเนียนนะทำเนียน แม่วิ่งตามกูเลยไอ้ กำลังทำภารกิจอยู่เลย อ่าก็เลยมามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่า เราจะไม่โกรธละกันนะที่เขาฆ่าผมก็คือแบบว่า อย่างน้อยอ่ะเขาฆ่าเราได้เขาก็มีความสุขที่แบบเขาฆ่าคนได้ไงถึงเขาจะฆ่าคนอื่นไม่ได้เขาก็ต้องมีความสุขเพราะเขาฆ่าผมได้นะ นี่เป็นไง ความคิดแบบนี้
Nope.
นะฮะ อะไรครับเนี่ย โอ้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 โหสีแดงสีแดงเมื่อกี้ผมเห็นสีแดงมุดท่อมาสีแดงไปไหนแล้วไอ้สีแดง กูเห็นนั่นไงเรียบร้อยแพ้ โอ้ เวรกรรม โอเคมาเอามาอีกตาหนึ่งมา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  มาตาสุดท้ายจะได้ปิดคลิปสักทีน่าจะอัดมายี่สิบกว่านาทีแล้วมั้ง คือคลิปทุกคลิปอะผมอัดยี่สิบนาทีหมดเลยแล้วทีนี้ ผมไปตัดเหลือสิบกว่านาทีนั้นไม่ต้องงอน ไม่ต้องอะงอนอยู่นู่นเลยไปไม่ต้องไม่ต้องตามมาผมจะอยู่คนชุกชุมเยอะๆ ผมจะอยู่นี่ฮะแล้วก็แอบเปลี่ยนสี สักสีแดงนี่ ไม่รู้แน่นอนว่าผมเป็นคนไหน <laughs> แล้วผมค่อยเปลี่ยนกลับเป็นสีเขียว โอเค นะ ไม่รู้ว่างอน หนึ่งไป ตานี้น่าจะได้เป็น หรือเปล่าใช่ไหม นั่นไงตาสุดท้ายด้วย มามาไอตัวมึงเจอกูมามาเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ไหมเดี๋ยวเจอกัน ผมบอกเลยว่าผมแค้นผมบอกเลยว่าผมโคตรแค้น เจอกูเจอกูมึงเจอกู อ่า สีม่วงโอ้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 เฮ้ยเมื่อกี้สีม่วงไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนกูกูกูเป็นเพื่อนเพื่อน เฮ้ยสีม่วงไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวสีขาวใครวะเนี่ย เจอกูแหมเจอกู เอ้ยขอโทษนะคำหยาบนะครับเมื่อกี้ ตัดออกได้ป่าวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมตัดออกแล้วกันนะเมื่อกี้มันเป็นคำหยาบ
Okay.
ไหนไหนไหน ไหนที่รักอยู่ไหนจ๊ะไม่เอาผมจะไม่ฆ่าเขาอะฮะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหรือตายไปแล้ววะ ใช่ไหม ใช่ปะวะ What หรือตายแล้วอ่ะ ไม่นะกูจะฆ่าแฟนตัวเอง ไปไหนแล้วไม่เยอะไม่ใช่ ผมกลัวว่าจะฆ่าอีกคนนึงแล้วก็คือชนะเลยเออเออดาร์กเดย์ไม่ใช่ไหม ไม่ไปไหนแล้วอ่ะ โอเคถ้าหาไม่เจอก็คือผมกดแม่งเลยแล้วกัน เรียบร้อยดูซิว่าแฟนผมตายยัง อ้าวแฟนผมยังไม่ตาย โอเคเอ้าตายแล้วนี่หว่าโอเคตายแล้วจะได้ฆ่าคนอื่น กูกดไปงั้นแล้วกูเช็คแฟนตัวเอง <laughs> โอ้ไม่นะสีน้ำตาลมึงแย่งกูฆ่าได้ไงมึงฟัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูใช้คำผิด วูวู เฮ้ยกูจะแก้ตัวไงดีอ่ะเหี้ย กูไม่น่ากดเลยเพื่อน <laughs> กูไม่กล้าเลยกูไม่ได้เลยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไม่ ผมจะโยนโยนขี้ไปให้เพื่อนแล้วกันแอดมิน <laughs> กูโยนขี้อ้าว โอเค skip โหวตชนะโอ้ยมันโหวตผมเฉยเลยเกือบเล้าอืม มาฮะเรามาไล่ฆ่าคนกันต่อเลยดีกว่านะ เอาละดาร์กเดย์ดาร์กเดย์มึงมานี่ดาร์กเดย์มึงมานี่มึงมานี่มึงจะไปไหน มานี่มานี่นายมึงมานี่ นายจ๋า นายไปทำภารกิจใช่ไหม มึงไปทำภารกิจใช่ไหมฆ่ามันดิเพื่อนฆ่ามันเรียบร้อย
ไอ้สัส
จี จี เพื่อน love จบแล้วโอเคนะฮะโอเคครับเพราะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะฮะโอเคก็อย่าลืมตั้งชื่อ อาร์ วี ให้ผมนะผมคิดชื่อไม่ออกจริงๆโอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ